โอเคนะครับก่อนเราจะไป True Vision Update มีอะไรพี่ซาน
วันนี้นะครับเรามีข่าวของการประกาศรางวัลนะครับ
ครับ
CLEO นะครับ50นะฮะเรียกว่าหนุ่มโสดในฝันนั่นเองที่ประกาศกันไปแล้วเมื่อคืนนี้ใช่ไหมพัด
ต้องเลย ใช่เมื่อคืนไปกันมานะครับแต่เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศกันก่อนเดี๋ยวพอจบข่าวปุ๊บเดี๋ยวเราจะมีการพูดให้ฟังกัน
ครับ
นะครับผมติดตามครับ
ผ่านไปแล้วครับกับการประกาศผลรางวัล 50 หนุ่มโสดในฝันนะครับผมกับ 50 Most Eligible Bachelor 2014 ครับโดยนิตยสาร CLEO จัดกิจกรรมสุดฮอต 50 หนุ่มโสดในฝัน CLEO ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับจะต้องมีคุณสมบัติโสดหล่อน่ารัก character ดีอบอุ่นการศึกษาดีอาชีพเลิศนะฮะเรียกว่าครบทุกประการเลยทีเดียวตามแบบฉบับของหนุ่มโสดในฝันของใครหลายคนครับซึ่งรางวัลสุดยอดหนุ่มโสดในฝัน CLEO นะครับ The Most Eligible Bachelor 2014 คนที่ 17 นั่นก็คือคุณกรณ์นะครับ กนธรปราณีประชาชนครับ
และผู้ที่ได้รางวัลนะครับ The Most Eligible Bachelor ประจำปีนี้นะครับ ได้แก่หมายเลข 6 ครับ คุณกลธรปราณีประชาชนหรือว่าหมอกรครับ
2014นะฮะ หมอชนะ หมอ อย่าลืมตรวจเขานะหมอ หมอกรแต่เป็นหมอ
นอกจากจะทราบรางวัลสุดยอดหนุ่มโสดในฝันของ CLEO ไปแล้วนะครับยังมีอีกหนึ่งรางวัลที่ True Inside ของเรานะครับอยากจะนำเสนอเป็นอย่างมากเลยนะครับนั่นคือรางวัล The Most Entertaining Guy by True Visions นะครับหรือว่ารางวัลหนุ่มโสดในฝันที่จะได้มีโอกาสเนี่ยมาร่วมงานกับพวกเราทาง True Inside ด้วยนะครับซึ่ง <coughs> ผู้ที่รับรางวัลนี้คือโจอี้ครับชัยยุทธกิติชัยวัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อนายชยุทธกิติชัยวัฒน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อโจอี้ครับผม เอาจริงผมก็ยังนึกไม่ออกว่าผมควรจะทำตัวยังไง ก็ต้องรอดูหน้างานอีกทีนึงแต่ถ้าถามตอนนี้ผมก็คงตื่นเต้นมากๆครับที่จะได้ร่วมงานกับ True Inside ครับผม ก็เดี๋ยวคงแบบให้พี่ๆช่วยแนะนำติผมแล้วกัน บอกผมมาอยากให้ผมทำอะไรเดี๋ยวผมทำให้ทุกอย่างเลยครับผม ผมว่ามันเป็นเหมือนโบนัสในชีวิตผมที่ครั้งหนึ่งแบบเอ้ยเราได้มาอย่างเงี้ยก็ดีใจครับผม ก็อยากขอบคุณพี่ๆทีมงานนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆหนุ่ม CLEO ทุกคนครับผมได้รางวัลนี้ก็เป็นตัวแทนเพื่อนเลยกันที่ได้รางวัลนี้ ผมว่าทุกคนก็มีดีในแบบของตัวเองแล้วควรจะได้ในทุกคนแต่ผมก็เป็นตัวแทนแล้วกันครับขอบคุณมากครับผม
นะครับเดี๋ยวก็รอนะว่าจะมาทำกับพวกเราเมื่อไหร่
นี่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่เลยนะครับคอยจับตามองกันไว้ให้ดีเห็นบอกว่า
ได้ข่าวว่าจะมาแทนพี่ปอเนี่ย
เอาจริง
<laughs> นี่จะพูดถึงบรรยากาศเมื่อแบบเมื่อวานให้ฟังว่าผมก็ได้ไปมานะครับโอ้โหช่วงที่แบบ
อ่า ครับ
มีการประกาศรางวัลต่างๆ มีการโชว์ต่างๆ ผมไปยืนปุ๊บโอ้โหสาวๆเยอะมากเมื่อวานน่าอิจฉามากเพราะว่าผมเป็นเมื่อ 2 ปีที่แล้ว
ตอนนั้นคุณรู้สึกไงบ้างตอนที่คุณได้รับคัดเลือกตอนปีนั้น
โอ้โหตอน 19 เองยังแบบเป็นเด็กเอองงๆเลยให้ผมทำอะไรเหรอครับอะไรเงี้ยแต่ว่าจะพูดถึงเมื่อวานหน่อย
เออ ครับ
นะครับเมื่อวานเนี่ยโหจะมีการโชว์เยอะมากเพราะในปีของผมเนี่ยมันจะไม่มีโชว์
อืม
แค่แต่เมื่อวานจะมีโชว์แบบเยอะมากแล้วสาวๆเนี่ยตามดูโชว์ทุกโชว์เลย โดยเฉพาะโชว์ที่เมื่อกี้ได้เห็นกันไปถอดเสื้อกันไปนะครับโชว์ซิกแพคกันไปสาวๆผมอยู่อะไรกันอะไรของพวกแกข้างหลังโอ้โหเสียงดังมาก
เรียกว่าคืนความสุขให้กับสาวๆในงานเนี่ยใช่ไหมครับ
เออใช่นะครับแล้วก็โอ้โหบรรยากาศเมื่อวานพอ after party เนี่ยโหเมื่อกี้พี่ทีมงานเราบอกว่าสนุกแล้วก็มันมากนะครับผมก็น่าอิจฉาจริงๆนะครับสำหรับใครได้ไปงานมาเมื่อวานบอกเลยว่า
ใช่
ถ้าคุณไม่ได้ไปเนี่ยคุณพลาดมากๆเลย
และก็ยินดีด้วยนะฮะกับหนุ่มโสดที่ได้รางวัลทุกคนเลยในงานนี้นะครับ
ครับ ใช่แล้ว